โรงไฟฟ้าชีวมวล บริษัทสหกรีนฟอเรสต์ จำกัด หรือคนในพื้นที่เรียกว่า โรงไฟฟ้าชีวมวลพรานกระต่าย นับเป็นตัวอย่างโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ และอยู่ร่วมกับชุมชนในพื้นที่โดยรอบ โรงไฟฟ้าชีวมวลพรานกระต่าย เกิดจากการร่วมทุนระหว่างบริษัทสหโคเจนชลบุรีจำกัดมหาชน ในเครือสหพัฒน์ และบริษัทสยามฟอเรสทรีจำกัด ในเครือซีเมนต์ไทย ตั้งอยู่ที่ตำบลคุยบ้านโอง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ขนาดกำลังการผลิต 7.5 เมกะวัตต์ เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 กว่า 8 ปี นับตั้งแต่เริ่มผลิตไฟฟ้าเข้าระบบ โรงไฟฟ้าพรานกระต่าย ประสบความสำเร็จในด้านการจัดหาเชื้อเพลิงชีวมวล และการจัดการผลกระทบสิ่งแวดล้อมกับชุมชนในพื้นที่ ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงการให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ที่ลดการปล่อยของเสียออกจากพื้นที่โรงไฟฟ้า ทั้งฝุ่นละอองและน้ำเสีย โรงไฟฟ้าชีวมวลพรานกระต่าย ใช้เชื้อเพลิงหลักจากเปลือกไม้และปลายไม้ยูคาลิปตัส เป็นวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการการผลิตกระดาษของเครือซีเมนต์ไทย ปัจจุบันมีพื้นที่ส่งเสริมเกษตรกรประมาณ 200,000 ไร่ มีเศษวัสดุเข้ามาวันละ 700-1,000 ตัน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง โรงไฟฟ้ายังเปิดรับซื้อเชื้อเพลิงชีวมวลจากเศษวัสดุประเภทอื่น จากชุมชนในพื้นที่ เช่น เหง้ามันสำปะหลัง แกลบ ซังข้าวโพด ใบอ้อย ทำให้มีเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้น ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนในการขายเศษวัสดุแทนการเผาทิ้ง จากความร่วมมือกับจังหวัดกำแพงเพชร ทางโรงไฟฟ้าได้เปิดรับซื้อใบอ้อยปีละ 25,000 ตัน เพื่อลดการเผาใบอ้อยได้ถึง 25,000 ไร่ ตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่ต้องการลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 โรงไฟฟ้าชีวมวลพรานกระต่าย นับว่ามีการบริหารจัดการที่ดี ได้รับรองมาตรฐาน ISO 9001 ด้านคุณภาพ ได้รับ ISO 14001 มาตรฐานด้านประสิทธิภาพ และมอก 18001 มาตรฐานเพื่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ความสำเร็จจากการบริหารจัดการ ทำให้โรงไฟฟ้าชีวมวลพรานกระต่าย ได้รับรางวัล Thailand Energy Awards 2015 ความสำเร็จทั้งด้านธุรกิจและการอยู่ร่วมกับชุมชน ทำให้ทุกวันนี้ โรงไฟฟ้าชีวมวลพรานกระต่าย กลายเป็นต้นแบบให้ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อใช้เป็นแบบอย่างในการพัฒนาโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่อื่นต่อไปในอนาคต